โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีคลิปแรก สาม คู่เป็นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเล่นเย่าเยือน คืนนี้เป็นนัดแรกนะครับ เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับแทร็บซอนสปอร์จากตุรกีครับจะเปิดบ้านเจอกับ เอส เค ราปิดจากออสเตรียครับแทร็บซอนสปอร์เนี่ยรอบที่แล้วชนะรูซอมเบร็อกมาประตูรวม สามศูนย์ อยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับแกนหลักก็จอห์นลุนสตัมแนวรุกมีเทรเซเกเอดินวิสกากองหน้าเป็นเดนิสดากรุสกองหน้าตัวเก่ง เจอกับราปิดจากออสเตรียนะครับรอบที่แล้วถล่มวิสล่าประตูรวม แปดสอง เลยนะครับในลีกล่าสุดก็เปิดบ้านชนะสตวมกราดมา หนึ่งศูนย์ ครับมีมามาดูซังการเร่คุมตรงกลางแนวรุกก็ดีออนเบลโยกับกุยโดบวกสตอลเลอร์กองหน้าตัวเก่งไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเขามองแทร็บซอนสปอร์เป็นต่อครับบอลคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับวัดใจแทร็บซอนสปอร์ในบ้านครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้นะครับคู่ต่อมาเวลาตีหนึ่งตรงครับปาติซานจากเซอร์เบียครับจะเปิดบ้านเจอกับลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์ปาติซานเนี่ยตกมาจากรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกนะครับไปแพ้ดินาโมเคียฟมาด้วยประตูรวม สองเจ็ด เลยครับตัวหลักๆอ่า สองเก้า เลยนะครับตัวหลักๆก็มีซานเดอร์ซาเวริน่าบิบรัสนัชโชกองหน้าเป็นยอเดโยคาโนวิชเจอกับลูกาโน่จากสวิตก็ตกมาจากแชมเปี้ยนลีกนะครับไปแพ้เฟเนบาเช่ประตูรวม สี่หก ครับมีมัตเตียบอตตานี่อูรานบิซิลี่แล้วก็แคสเปอร์คริสบิลโก้นะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเขามองลูกาโน่บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับแม่เกมแบบนี้ยังชอบไปที่ปาติซานเบลเกตนะครับพี่เจตมองว่าเกรดบอลปาติซานไม่เป็นรองลูกาโน่แน่ครับเล่นในบ้านด้วยวัดใจปาติซานไม่เสมอก็ชนะเชียร์ปาติซานนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครึ่งครับไปดูสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับเซอร์เวตจากสวิตนะครับบราก้าเนี่ยรอบที่แล้วชนะมัคคาบี้เปตาติกว่าประตูรวม เจ็ดศูนย์ เลยครับดาวดังก็จูเอาปูมูตินโยริคาโดฮอต้าอามานีเอลอูซานีกองหน้าเป็นบรูมานะครับเจอกับเซอร์เวตก็มารอในรอบนี้เลยนะครับแต่ว่าเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยบุกแพ้ลูกาโน่มา หนึ่งสาม ครับเดเร็กคูเตซ่ามิโลสลาฟอาเซวานโนวิชแล้วก็อเล็กซิสแอนตูเนสนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขามองบราก้าเป็นต่อคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับบราก้าในบ้านดุดันเกรดบอลเหนือกว่าด้วยนะครับบราก้าจะเปิดบ้านเบียดชนะเซอร์เวตอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่เชียร์บราก้านะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับแทร็บซอนสปอร์ปาติซานและบราก้าครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย